สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับ เดี๋ยวมาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันนะฮะ ก็สิ้นสุดกันไปแล้วนะฮะ กับการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ สิ้นสุดนี่ไม่ได้หมายถึงว่าจบการแข่งขันนะ ก็คือจบเกมในนัดแรกของประเภททีมหญิงไปแล้วนะฮะ ก็อยากจะมาทำคลิปพูดคุยกันทีมชายเนี่ย ผมก็ดูบ้างไม่ดูบ้างดูผ่านๆแต่พอทีมหญิงนี่ก็ได้ได้ดูเยอะขึ้นมานิดนึง ถือว่าเป็นโอลิมปิกที่ค่อนข้างสนุกเหมือนกันนะฮะ เกมในนัดแรกทั้งหกคู่เนาะ เพราะว่ามัน สิบสอง ทีมนะทั้ง หก คู่นี่ก็แข่งขันกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาพูดถึงรายละเอียดของเกมตารางคะแนนกันด้วยนะครับ รู้ว่าตอนนี้โอกาสของทีมไหนที่ได้ลุ้นเข้ารอบกันบ้าง ก็สำหรับการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในประเภททีมหญิงนะครับ แข่งขันกันไป สอง คู่เมื่อวานนี้นะครับ มีคู่ของอิตาลีกับโดมินิกัน แล้วก็ญี่ปุ่นกับโปแลนด์ ส่วนวันนี้เนี่ยอีก สี่ คู่ที่เหลือก็เล่นกันในวันนี้หมดเลย แล้วก็เพิ่งจบไปตอนนี้ที่ผมอัดคลิปในประมาณตีสามนะฮะ คู่ของเซอร์เบียกับทางด้านของฝรั่งเศสเพิ่งจะจบลงไปมาเพียงแค่นัดแรกนะมันก็ค่อนข้างสำคัญมากนะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยการแข่งขันมันลดจำนวนแมตช์ในรอบแรกเนาะ มันมีเพียงแค่ สี่ ทีม แล้วแต่ละเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญ เกิดว่าอยากจะลุ้นเข้ารอบ แล้วก็มันก็จะมีผลต่อการประกบคู่ในรอบต่อไปด้วยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาไล่เรียงดูกันนะครับผม ไปดูกันที่เกมในคู่แรกนะครับ ระหว่างอิตาลีเจอกับทางด้านของโดมินิกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าตอนแรกเนี่ยนะครับผมนั่งดูแล้วผมรู้สึกว่าอิตาลีเนี่ยเขาเป็นเต็งหนึ่งของการแข่งขันนะครับผมสื่อในได้หลายสำนักที่ต่างประเทศเขาก็ยกให้ทางอิตาลีเนี่ยเป็นทีมเต็งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวผู้เล่นเปาไลโกนูนำทีม แล้วก็ผลงานใน VNL เนี่ยค่อนข้างดีด้วยนะฮะ เจอกับโดมินิกันที่เอาจริงผลงานใน VNL ไม่ดีเลยนะครับ พวกเธอนี่คือคือมาดีในช่วงต้นนะฮะ แล้วก็มาดีในช่วงปลายๆ จริงๆก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้ดีมาก แต่กลายว่าพอมาเล่นแล้วอิตาลีก็เกือบไปเหมือนกันนะครับ สุดท้ายพวกเธอชนะไปได้ สามหนึ่ง โดยที่เซตแรกอะโอเคอิตาลีเปิดตัวสวย เซตสองมาเลยมันเริ่มเริ่มทำแม่งทำแม่งแล้ว <laughs> เซตสามเนี่ยโอ้ยังดีที่ว่าอิตาลีกลับมาในช่วงปลายเกมได้เนาะ ก็ชนะไปนะฮะ สามต่อหนึ่ง เซตสำหรับอิตาลีก็ชนะไปได้ สามหนึ่ง ขณะเดียวกันคู่อีกคู่หนึ่งเนี่ยผมไม่ได้ดูนะฮะคู่ระหว่างญี่ปุ่นกับทางด้านของโปแลนด์ก็ไม่รู้ติดอะไรตอนนั้นนะเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ดูนะฮะ ก็เป็นโปแลนด์ที่ชนะญี่ปุ่นไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ซึ่งทั้งสองทีมนี้เจอกันมาใน VNL เนาะ แล้วก็เป็นโปแลนด์ที่ชนะตอนนั้นเหมือนจะโปแลนด์ชนะไปได้ สามศูนย์ เลย แต่ว่าพอมาเจอกันในรอบนี้ก็ถือว่าโปแลนด์ก็ยังย้ำแค้นไปได้ถึงแม้ว่าจะเสียเซตนะครับ แพ้ไปก่อนในเซตแรก แต่สุดท้ายก็เป็นโปแลนด์ที่ชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเกมในกลุ่ม B นะ ส่วนเกมการแข่งขันในเมื่อวานแล้วกันนะ ใช้คำว่าเมื่อวานเนาะ ก็มีกันทั้งหมด สี่ คู่เดี๋ยวไปไล่เรียงดูกันนะครับ คู่แรกนี่ก็ถือว่าประเดิมเปิดมาในช่วงบ่ายสองที่แบบโอ้โหเป็นอะไรที่สนุกตื่นเต้นเหมือนกันระหว่างตุรกีนะครับ ผมเจอกับทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายคนก็คงไม่คิดว่ามันจะพลิกขนาดนี้ ผมโดยที่ฮอลแลนด์เนี่ยเป็นฝ่ายชนะตุรกีไปได้ สองต่อศูนย์ เซตนะครับ ยี่สิบห้ ห้า สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบเก้า กลายเป็นว่าสองเซตแรกที่ตุรกีลงเล่นเนี่ยเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเสียกันเองเยอะมากนะครับผิดพลาดกันเองเยอะเกมรุกก็ยังไม่ค่อยจะแน่นอนมากพี่ฮอลแลนด์ที่แบบยิ่งเล่นยิ่งดีนะยิ่งเล่นยิ่งยิ่งมั่นใจนะครับพอนำไป สองศูนย์ ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าทางฝั่งของตุรกีเออค่อยๆมาแล้วเซตสามเริ่มที่จะเล่นดีเซตสี่เริ่มมานะครับแล้วก็สุดท้ายก็ชนะไปได้ในเซตที่ห้าด้วยนะครับแล้วจริงๆเซตห้าสูสีนะฮอลแลนด์ก็มีโอกาสเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ยังเป็นตุรกีที่แซงกลับมาชนะสามต่อสองเซตโอ้เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่สุดยอดมากๆในคู่นี้นะก็เป็นชัยชนะเกมนัดแรกของทางตุรกีนะอ่ะส่วนคู่ต่อมานะครับก็เหมือนเป็นคู่คั่นอารมณ์นิดนึงนะครับบราซิลเจอกับทางด้านของเคนยานะครับก็คู่นี้ก็สบายๆบราซิลได้ทดลองทีมทดลองฟอร์มตัวผู้เล่นนะฮะก็ชนะเคนยาไป สามศูนย์ นะครับ ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบห้า สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง นะครับแล้วก็พอตกดึกมานะฮะคู่สี่ทุ่มเกมในกลุ่ม A สหรัฐอเมริกาเจอกับจีนนะฮะซึ่งเอาจริงผมก็มองว่า อเมริกาค่อนข้างดูดีกว่านะแต่ด้วยช่วงเวลาช่วงหลังเนี่ยอเมริกาเขาก็อาจจะแบบถ้าเทียบกับเมื่อสามปีที่แล้วที่พวกเธอเป็นแชมป์เก่าอ่ะตอนนั้นอเมริกาคือแบบดีมากนะฮะจีนเองก็พอมีจูถิงกลับมาร่วมทีมปุ๊บมันเลยทำให้ประสิทธิภาพของเกมพวกเธอก็ค่อนข้างดีแล้วเกมคู่นี้เหมือนกับเกมคู่ตุรกีกับฮอลแลนด์เลยนะครับจีนนี่เล่นดีมากนะครับในสองเซตแรกชนะไปก่อน ยี่สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบเก้า นะครับแต่ว่าทางอเมริกาก็ยังกลับมาได้นะครับในเซตที่สามแล้วก็เซตที่สี่แต่จริงๆเซตที่สี่สูสีแต่ว่าพอมาปลายเกมปุ๊บอเมริกากลับได้ดีกว่านะฮะชนะไป ยี่สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ก็ต้องไปดวลกันต่อในเซตห้าและกลายเป็นว่าคู่นี้ไม่เหมือนกับคู่ตุรกีกับฮอลแลนด์นะฮะทีมที่ตีเสมอสองเท่าได้ไม่ชนะนะฮะจีนสุดท้ายชนะไป สิบห้า สิบสาม ประการว่าเซตที่ห้าเนี่ยจีนทำได้ดีตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับก็สุดท้ายชนะไปสามต่อสองเซตนะครับสำหรับสาวจีนนะส่วนทางฝั่งของคู่ดึกนะครับคู่ตีสองนะที่เพิ่งจบลงไปนะก็เป็นการแข่งขันระหว่างฝรั่งเศสเจ้าภาพนะครับเจอกับทางด้านของเซอร์เบียนะฮะซึ่งคู่นี้ก็ไม่มีปัญหาเซอร์เบียชนะไปสบายๆเลยนะจะมีในเซตสามที่แบบจะหนืดๆนิดนึงแต่ก็เรียกว่าไม่ได้แบบว่าโอ้โหตีจนระบมหัวแม่มือมากเท่าไหร่นะเซอร์เบียชนะไป สามศูนย์ นะครับ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง นะครับก็เป็นชนะเกมแรกของทางเซอร์เบียนะฮะที่เก็บชัยชนะไปได้ฝรั่งเศสเจ้าภาพก็แพ้ไปก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูตารางคะแนนกันนะครับสาย A เนี่ยเซอร์เบียขึ้นนำเป็นที่หนึ่งนะครับชนะหนึ่งเกมมีอยู่สามแต้มนะฮะจีนอยู่ที่สองนะครับชนะหนึ่งแพ้ศูนย์มีอยู่สองแต้มอเมริกาอยู่ที่สามนะครับชนะศูนย์แพ้หนึ่งมีอยู่หนึ่งแต้มนะครับผมอันดับสี่เป็นฝรั่งเศสนะครับยังไม่มีคะแนนนะฮะสาย B นะครับบราซิลเป็นจ่าฝูงนะครับชนะเป็นหนึ่งมีอยู่สามคะแนนเต็มแล้วก็ยังไม่เสียเซตนะครับขณะที่โปแลนด์เนี่ยก็เสียไปเซตหนึ่งเนาะอยู่อันดับสองญี่ปุ่นอยู่อันดับสามนะครับผมได้มาหนึ่งเซตแล้วก็เคนยาอยู่อันดับที่สี่ซึ่งก็เดี๋ยวคงต้องลุ้นกันต่อในสายนี้นะครับผมส่วนในสาย C จ่าฝูงเป็นอิตาลีนะครับผมชนะ สามหนึ่ง อันดับสองเป็นตุรกีอันดับสามเนเธอร์แลนด์แล้วก็อันดับสี่โดมินิกันนะครับผมอันนี้ก็คือตารางคะแนนของแต่ละกลุ่มนะฮะทีนี้เนี่ยไปดูเรื่องของ Combined Ranking กันบ้างก็คือตารางคะแนนรวมทั้งหมดนะครับผมซึ่ง ถ้านับณตอนนี้นะฮะ อันนี้ก็คือจะดูวิธีการดูตารางคะแนนรวม rank ของทั้งหมดนะฮะ อารมณ์คล้ายๆกับตารางคะแนนรวมของ VNL ประมาณนี้แหละ มันก็จะมีผลต่อเรื่องของการคัดทีมเข้ารอบที่เป็นอันดับสามที่ดีที่สุดสองทีมเนาะ แล้วก็ทางด้านของการประกบคู่ในรอบก่อนรองชนะเลิศด้วย อันนี้สมมุตินะ สมมุติถ้าตารางคะแนน combined ranking มันจบตามนี้หลังจากจบเกมในรอบแรกทั้งสามนัดเนี่ยนะครับ บราซิลจะเป็นที่หนึ่งของรอบแรกเนาะ แล้วก็ทีมอันดับที่เจ็ดที่แปดซึ่งเป็นทีมอันดับสามเนี่ยนั่นก็คือเนเธอร์แลนด์กับสหรัฐอเมริกา นี่สมมุตินะ เออ สมมุติว่ามันจบตามนี้ เพราะฉะนั้นในรอบก่อนรองชนะเลิศเนี่ย บราซิลซึ่งเป็นอันดับหนึ่งก็จะเจอกับสหรัฐอเมริกานะครับผม เซอร์เบียก็จะเจอกับเนเธอร์แลนด์ อิตาลีก็จะเจอกับตุรกี แล้วก็โปแลนด์จะเจอกับจีน อันนี้ก็คือถ้าอันดับตารางคะแนนมันจบตามนี้นะครับ ทีมเหล่านี้ก็จะไปเจอกันในรอบก่อนรองชนะเลิศ อันนี้ก็คือวิธีการประกบคู่ในรอบต่อไปของศึกโอลิมปิกเกมนะ ก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแต่ละเกมมันก็มีโอกาสที่จะไอ้พวกเนี้ยอาจจะมีการแปรเปลี่ยนกันได้ตลอดนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามกันต่อในอีกสองเกมที่เหลือนะครับ ส่วนโปรแกรมในนัดต่อไปของประเภททีมหญิงนะครับผมจะกลับมาแข่งขันกันอีกทีในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับก็คือคู่ในกลุ่ม A ศึกบิ๊กแมตช์เหมือนกันนะครับสหรัฐอเมริกาเจอกับทางด้านของเซอร์เบียนะครับเซอร์เบียถ้าชนะได้น่าจะการันตีเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศแน่นอนนะครับผมแล้วก็คู่ตีสองนะครับโปแลนด์เจอกับเคนยาโอ้โหนี่ก็ถือว่าสบายๆนะโปแลนด์ไม่น่ามีปัญหามากน่าจะชนะได้แน่นอนนะครับผมในวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับเวลาบ่ายสองโมงคู่แรกนะครับเกมในกลุ่ม C นะตุรกีเจอกับโดมินิกันนะครับถ้าตุรกีชนะได้ก็มีโอกาสสูงที่จะเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับผมจะเจอกับบราซิลในเวลา สิบแปดนาฬิกาของญี่ปุ่นไม่มีทางเลือกแล้วนะหลังจากที่แพ้มาในเกมนัดแรกเนี่ยเพราะฉะนั้นแบบนี้ก็ต้องชนะบราซิลให้ได้ซึ่งคู่นี้ก็เป็นเกมในรอบรองชนะเลิศของ VNL เนาะที่เพิ่งเจอกันมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ส่วนคู่ต่อมานะครับเวลาสี่ทุ่มอิตาลีเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับผมเนเธอร์แลนด์ก็ต้องพยายามลุ้นเข้ารอบจากชัยชนะในเกมนัดนี้แหละนะส่วนอิตาลีถ้าชนะได้ก็มีโอกาสเข้ารอบค่อนข้างสูงเหมือนกันแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับในประเภททีมหญิงของนัดที่สองนะครับจะเป็นฝรั่งเศสเจ้าภาพเจอกับจีนเวลาตีสองนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันในศึกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ นะฮะในนัดต่อไปนะครับเดี๋ยวไปปิดท้ายกันที่ผลงานของน้องๆยุวชน ยู สิบแปด กันหน่อยแล้วกันนะครับผมไม่ได้ทำคลิปพูดถึงน้องๆ ยู สิบแปด เลยเพราะว่าก็ติดภารกิจที่ทำงานอยู่ในตอนนี้นะฮะก็ ยู สิบแปด ของเราลงสนามไปแล้วสองเกมนะครับในศึก ยู สิบแปด ชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศบาห์เรนแล้วก็บอกว่าผลงานของน้องๆก็เล่นได้ดีด้วยนะครับเกมเมื่อวานเนี่ยนะครับเจอกับออสเตรเลียนะเกมนัดแรกเปิดสนามมาปุ๊บเนี่ยแพ้ออสเตรเลียไปก่อนเนี่ยผมแทบจะเรียกว่าตาถลนออกนอกเบ้านะ แพ้ได้ไงวะเนี่ยนะฮะแต่ยังดีที่ว่าเกมนัดแรกชนะนะกลับมาชนะออสเตรเลียได้ สามหนึ่ง นะฮะส่วนเกมในนัดที่สองเนี่ยเราเจอกับทางด้านของบาห์เรนเจ้าภาพซึ่งนัดแรกเนี่ยบาห์เรนมันก็ไปแพ้ฮ่องกงมา ซึ่งก็กลายเป็นว่าสุดท้ายทีมไทยเรายังยังทำให้ดีนะเออยังโอเคที่แบบว่ายังเฉือนชนะบาห์เรนไปได้สามต่อสองเซตแล้วก็แบบโอ้โหถ้าแพ้บาห์เรนเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักหนาเพราะจริงๆอ่ะฟอร์มของน้องๆเราผมว่าเราเล่นได้ดีกว่าแต่การว่าเออเราไปไปหลุดในเซตสองเซตสามนะฮะก็เลยทำให้แบบมีความตื่นเต้นลุ้นถึงห้าเซตกันไปหน่อยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเหมือนบาเลก็จะไปสติหลุดนะฮะเจอแบบน้องๆนักกีฬาไทยส่ายเอวโชว์เข้าไป <laughs> เล่นกันไม่ออกเลยนะฮะสุดท้ายก็ไทยชนะไป สามสอง นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ สิบห้าต่อสิบ คะแนนนะครับกลายเป็นทีมไทยของเราที่ชนะไปสองเกมรวดแล้วนะโอ้โหงานนี้ตรงข้ามกับ ยู ยี่สิบ เลย <laughs> เรามีอยู่ห้าคะแนนนะฮะรวมไปถึงตอนนี้ยังไม่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการผ่านเข้ารอบนะครับเพราะถ้านัดสุดท้ายเนี่ยเราไปแพ้ด้วยการแพ้แบบไม่มีแต้มนะครับมันก็มีโอกาสที่จะตกรอบเลยเหมือนกันนะเพราะนัดสุดท้ายเนี่ยอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นออสเตรเลียเขาจะเจอกับบาเรนเพราะบาเรนเนี่ยเขาเล่นมาสองเกมนะครับแล้วก็แพ้ไป สามสอง ทั้งสองเกมเขามีอยู่สองแต้มถ้านัดสุดท้ายเขาเก็บสามคะแนนได้เขาก็จะมีอยู่ห้าแต้มเนาะอ่ามันก็มีโอกาสที่เขาจะเข้ารอบรวมถึงถ้าเราแพ้ฮ่องกงด้วยสกอร์ สามศูนย์ อย่างเงี้ยหรือ สามหนึ่ง เงี้ยเราก็มีโอกาสที่จะตกรอบเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในนัดสุดท้ายของเราก็ต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้นะครับผมอย่างน้อยจะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง เท่าไหร่ก็แล้วแต่ขอชนะไว้ก่อนหรือขอแต้มไว้ก่อนนะขอมาสักแต้มหนึ่งก่อนเราน่าจะการันตีผ่านเข้าสู่รอบต่อไปจริงควรจะต้องชนะด้วยซ้ำเพราะว่ามันเจอกับฮ่องกงเนาะมันก็ไม่ใช่คู่แข่งที่แบบจะหนักมากสำหรับทีมไทยซึ่งถ้าเราชนะได้เราจะเป็นแชมป์กลุ่มมันก็จะเปิดโอกาสสูงขึ้นนะครับในการที่ลุ้นเข้าสู่รอบรองชนะเลิศสำหรับทีมไทยนะฮะในการลุ้นในรอบที่สองนะถ้าเกิดรอบสองเราชนะได้หนึ่งเกมเนี่ยมันก็น่าจะการันตีผ่านเข้าไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ในปีหน้าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนัดพรุ่งนี้ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะครับในเกมกับฮ่องกงถ้าชนะได้จะเป็นแชมป์กลุ่มแล้วงานมันก็จะไม่ได้หนักมากในเกมรอบต่อไปด้วยเนาะซึ่งมันก็น่าจะมีมีโอกาสพอสมควรนะครับที่จะทำให้เราได้มีลุ้นในการผ่านเข้าไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลกก็เดี๋ยวรอลุ้นในวันพรุ่งนี้นะครับเจอกับทางด้านของฮ่องกงนะอ่ะประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ